สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 64 นะครับ วันนี้ก็ตรวจ ข้าวขาวดอกมะลิ105นะครับ วันนี้อยู่บ้านเก่าน้อย นนลังนะครับ ครับ แปลงนี้ ประมาณจักไร่พ่อ10กว่าไร่นะครับ
ก็ไร
10กว่าไร่นะครับ ก็นาปังปีที่แล้วก็ทำแปลงให้นะครับ วันปีนี้ก็ทำมะลิให้อีกนะครับ ดูความสวยงามและความสม่ำเสมอนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ขนาด อายุแค่นี้นะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดมากนะครับ คุณพ่อเราครับ ไม่ใช่หัวใบใจสู้นะครับ สู้มานานแล้วนะพ่อ
อยู่กันนั่น
เห็นหน้ามาจักปีแล้วครับ
โอ้แต่น้อย
ดูนะครับ ดูการจัดการแปลงนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ ถามว่ามีไหมนะครับ ก็จะมีข้าวเหนียวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะมาถอนทีหลังครับ เดี๋ยวจะมาตรวจซ้ำอีกทีนะครับ ครับ
เออ
ดูครับ
ดูไปให้สุดเลย
นะครับ คุณพ่อ อ่ะ นี่ใกล้ๆครับนี่ มันอยู่ใกล้ตาไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ไกลๆนะครับ ครับ เห็นแล้วนะพ่อเนาะดำๆนี่พ่อละ พ่อ นี่ พวกซุ้มนี่เห็นแล้วเนาะครับเนาะดำๆซุ้มนั่นเห็นแล้วเนาะ ตายอยู่เลยกับพ่อมีให้ตัดครับ ครับ ทั้งผีกับพ่อมีครับ นี่ครับ
ลงไว้จะสองมือ
สองมือกับเสียพ่อสามีไม่มีปัญหาดอกมันบ่ครับ ซ้ำนี่นะครับ นี่ครับ ไม่ใช่พ่อโชว์ให้เบิ้งหน่อยพ่อ โชว์เบิ้งแหวกกับห่วงให้เบิ้งนะแหวกการแหวกนะครับ คือก่อนหน้านี้ที่คุณพ่อไม่ลงเพราะว่าหนึ่งนะครับ ข้าวกำลังเพิ่งสมเกสรใหม่ๆนะครับ เกษตรกรไม่อยากลงกันนะครับ เดี๋ยวผลผลิตคุณพ่อบอกไม่เต็มที่นะครับ เอาออกเลยพ่อ คุณพ่อครับ แล้วก็ตรงไปอีกน้อยครับพ่อตรงไปอีก ตรงไปอีกนะครับ ตรงไปอีกนะครับ ดูครับดูความสูงครับตรงไปอีกพ่อ ตรงอีก39พ่อ39ตรงอีกครับ ตรงอีกแล้วก็อยู่ทางขวามือเห็นป่ะพ่อขวามือ เห็นป่ะขวามือขวามือ เห็นป่ะ ตรงอีกหน่อยทางขวาครับทางตะวันออกเห็นป่ะ ดำๆนะครับ ในขวามือครับยกมือขวา เห็นป่ะ ดำๆนั่นน่ะ นั่นนี่แหละครับ นี่ครับ นี่คือการถอนพันปนนะครับ ปกตินะครับ การถอนพันปนต้องมาเป็นคู่นะครับ ให้คนหนึ่งดูนะครับ อยู่ตรงนั้นก็ใช่นะครับ เดี๋ยว คุณพ่อจะมาถอนทีหลังนะครับ วันนี้
มาสองคน
มาตรวจคนเดียวก่อนนะครับ ครับ เราทำตามมาตรฐานแปลงนะครับ ค่อนข้างเข้มนะครับ ครับ พอมีข้าวเหนียวนะครับ พอมีข้าวเหนียวบ้างครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมทำไม่เป็นมีแต่สอนนะครับ นะครับ นี่ก็คือ นะครับ นี่ก็คือข้าวเหนียวนะครับ ที่ผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นรวงสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ ก็พอมีบ้างนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวส่งให้ดูอีกนะครับ